อืมสวยจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมมีเมนูอีกหนึ่งเมนูที่จะมาทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ คือเมนูนี้เคยทำไปหลายรอบแล้วนั่นก็คือเมนูไก่ย่างนะครับ หรือจะเรียกว่าไก่ทอดก็ได้เนาะเพราะว่าเอาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะเรียกว่าย่างหรือทอดมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะหรือว่าใครจะเรียกว่าหม้ออบลมร้อน Air fryer ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ในที่นี้ Family Man พ่อบ้านงานครัวขอเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วกันนะครับ วันนี้เอาส่วนของ สะโพกไก่นะครับสะโพกไก่มาสามชิ้นนะครับราคาประมาณสี่สิบบาทเองนะสามชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ย น้ำหนักก็รวมกันแล้วประมาณหกขีดสี่สิบบาทเองนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะหมัก คือปรุงหมักไว้ก่อนนะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวอันแรกเรามา โขลกนะครับโขลกเครื่องปรุงนะครับที่จะใช้ในการหมักไก่กันเนาะมา ปึ๊บอ่า อันนี้เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับหรือว่าเรียกว่าสามเกลอเนาะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นเมล็ดผักชีนะ เมล็ดผักชีผมมาใส่น่าจะประมาณช้อนกว่าๆนี่แหละ คือปริมาณเนี่ยผมกะกะเอานะครับไม่ได้มีสูตรตายตัวเนาะเวลาผมทำอาหารเดี๋ยวขออนุญาตเอาไป โขลกแป๊บหนึ่งนะครับ ปิ้งพอโขลกเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้ละเอียดมากนะผมเอาหยาบๆนะครับ มาทีนี้ก็จะ หมักละ อ่าเห็นเนาะ เนี่ยครับไก่สะโพกไก่หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะครับสี่สิบบาทนะนี่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละเอาสามเกลอที่เรา โขลกเมื่อกี้ลงไปก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำมันหอยนะเนี่ยนะครับประมาณช้อนกว่าๆช้อนนิดๆหรือว่าช้อนหนึ่งก็ได้ รสดีกับผงชูรสนะครับ น้ำปลาผมจะใส่สองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สองโอเคผมจะให้มันหอมหอมน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะ ใส่ไปช้อนหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าในเนื้อไก่ โดยเฉพาะน้ำตาลนี่ต้องบี้ๆให้มันแบบ ละลายนะครับ อ่ะถ้าคิดว่ามันละลายมันเข้าเนื้อมันหมักโอเคแล้วนะนะครับ ผมก็จะเอาใส่ใน กล่องซุปเปอร์ล็อกอันนี้นะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้แรปปิดอาหารปิดแล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกล่องแบบนี้มันสะดวกดี ผมก็เลือกเอาใส่กล่องแบบนี้ โหแล้วชิ้นมันเบ้อเร่อเบ้อร่ามันจะใส่หมดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> ก็คงพอดีแหละ อ่าเครื่องทั้งหมดเนี่ยก็ ผมก็เอาใส่นะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ ได้ละหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับประมาณสามชั่วโมงเนาะแล้วเราค่อยเอามาย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันครับ สามชั่วโมงผ่านไปหลังจากผมเอาไก่สะโพกไก่ หมักแล้วไปแช่ในตู้เย็นนะครับตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะลองมาดูว่า ผลจากการหมักมันเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับโอ้แฮ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน ตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับ ขยับมาในนี้ก่อน อันนี้ผมไม่ได้รองกระดาษไขอะไรเลยนะครับผมก็จะ เอาไก่ใส่อย่างนี้ไปก่อนเลย ผมจะเอาด้านใต้มันขึ้นก่อนนะอย่างนี้นะ หม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้เป็นของอาควาติกนะครับเขาให้ผมมาใช้ ขนาดหกลิตร ใส่ได้สามชิ้นใหญ่ๆพอดีเลยนะครับสะโพกไก่สามชิ้นโอเค ผมจะอบสักสองรอบนะครับ รอบแรกใช้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะ เวลา ยี่สิบ นาทีก่อนเนาะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ อืม สวยจังเลย อ่ะ ทีนี้ผมจะกลับด้าน แล้วก็ไม่ติดตะแกรงด้วยนะ นี่ โอเค ไม่ติด ไม่ติดทั้งสามอัน อ่ะ รอบสองนี้ผมจะใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะเอาแค่ประมาณสัก สิบ นาทีก็พอก่อนเนาะ คือถ้ามันถ้าดูแล้วมันยังไม่สุกเนี่ยก็ต่อเวลาได้ แต่ถ้ามันไหม้ไปแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้ไง โอเค ครบอีกสิบนาทีแล้วนะครับ โอ้โห สีสวยกลิ่นหอมสมุนไพร ป่ะ ลองไปชิมกันครับ ไม่ติดตะแกรงนะรอบนี้ ป๊อป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสะโพกไก่หมักอะไรอะ สามเกลอเนาะแล้วก็มีเมล็ดผักชีด้วยนะครับ อันนี้ใช้เวลาในการอบประมาณสักเท่าไหร่นะยี่สิบบวก อ่าสิบก็สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะครับแต่หมักถ้าหมักยิ่งหมักนานยิ่งเข้าเนื้อยิ่งอร่อยนะเดี๋ยวมาชิมให้ดู เอา อันเล็กๆนี่ละกันนะครับ คือดึงออกมาเนี่ยมันหอม หอมกลิ่นสมุนไพรมากอะ ผมชอบเมล็ดผักชีไง คำโตๆเลยนะ อืม แป๊บหนึ่งนะ <laughs> คือเครื่องที่เราหมักมันเข้าไปในเนื้อไก่เลยทำให้ไก่นุ่มนะครับแล้วก็หนังมันเนี่ย โอเคเลยนะครับจริงๆผมชอบกินหนังมันนะ หนังมันจะแบบ กรอบๆเนี่ย ได้ยินเนาะมันก็มีเมล็ดผักชีกรุบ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 อืม เดี๋ยวคุณแม่บ้านจะหมั่นไส้ ลองไปทำดูนะครับง่ายๆสะโพกไก่มันราคาถูกนะครับสามชิ้นเนี่ยประมาณสี่สิบเองนะครับแล้วก็มาทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันกินกับไก่ย่างส้มตำอร่อยมากขอบคุณครับสวัสดีครับ